28
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
ต้อนรับอะไรครับ
เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน และต่อเต้ดั้มซิ่งครับ <laughs> โอ
ทำไมไม่นั่งอีกคันนะครับเต้มานั่งอะไร
้ ยังไม่มา
รอก่อนตัว
เดี๋ยวนั่ง ก็ไปอันนี้ก่อน
ประมาณ10 นาที นี่มาถึงตรงนี้แล้วรถด่วน
เต้14 นาทีอ่ะ14 กิโลอ่ะ
เลี้ยวมาแล้วแต่
พี่รู้ว่าพวกเองอยู่ตรงไหนหมดนะพี่
ขับดีๆด้วยครับ
น้ำมันคันนี้รู้หมดนะเนี่ย
ดูเลย
เขารู้กันหมดแหละเองทำอะไรอ่ะ
นะ
สตาร์ทรถตอนไหน
โอ้ธรรมดาเอา GPS
เร็วเท่าไหร่
เบรกกระทันหันออกตัวกระชาก
รู้หมด
มันจะให้รู้ทำไมวะรู้แค่รถอยู่ตรงไหนก็พอแล้ว
ถึงว่า เราท้ายเลยมานานเราท้ายเลย
นี่ไง GPS นี่นะ โหดเกิน ว่าอยากเห็นโป้บนแล้วเปิดเตรหน่อย
เออ
คุณนิ่มนะ
โอ้ย ป๊อกเอารถคันไหน
รุ่นไหนตักอยู่นั่น
เอาสองคันนั้น
ซันนี่วะ อะไร
ไมโครเขาไมโครที่บ่อหมดเลยบ่
ครับ
อันนี้ก็ไมโครที่บ่อ
ครับ
เขา
หน้างาน
เลทเท่าไหร่ได้เลทเท่าไหร่
3 จุด
3.72
ทั้งหนักทั้งเบานะคันนี้
ฮะ ประหยัดอยู่ดิ
อันนี้ได้อันนี้จับใหม่เมื่อเช้าใช่ไหม
ไม่ สตาร์ทใหม่ ปิดเกียร์สตาร์ทใหม่ได้ขนาดนี้ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าจับใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ ไม่จับไม่เป็น
หนู
ใส่โบโหลดไป
ไม่อันนี้จับตั้งแต่มาจากบ้านบ่
ครับ
ฮะ
นั่นเลย
เองต้องจับใหม่เอาก
กดอะไรกดตัวนี้
ด ไม่ใช่กดไอตัวนั้นกดไอตัวข้างล่างอ่ะกดลงล่าง
ข้างบน
ดูบ่อ
ค้าง กดลงล่างค้าง
ข้างล่าง นู่นข้างล่าง
3.72 ที่มาจากบ้านหรือเปล่า
เอ็งจะเอาตรงไหนนี่ จะเอาดินตรงไหนนี่
ซันนี่เลย
เดี๋ยวเรามาชม
เดี๋ยวพวกนู้นนะ
ครับนู่นเลย
ถ้าเองใส่เกียร์เองมันจะประหยัดแต่บอก
ที่ผมปล่อยออโต้แต่ว่าประหยัดกว่าไหม
ขับแบบออโต้เลย
ป๊อก เองลองถามเขาสิรับคนขับไมโครไหม พี่จะมาขับอยู่กับพวกเองนี่แหละ
นู่นขับคันนั้นอ่ะ
ขับคันไหน
โอ้โห
เอาคนโวยจอดอยู่นั่นเลย
โอ้ ยอยากขับแคทอะ
ข้างล่างอย่างเยอะ
นี่ตอนนี้มันได้ค่า2.41
ไม่เดี๋ยวไปกลับเที่ยวหนึ่งก็รู้
แต่นั้นมันขึ้นแค่นั้นแหละ3 กว่า 3.65 บ้าง 3.62 บ้าง
วิ่งง่ายไหม
นี่นะครับบอก
วิ่งง่ายผมว่ามันหนืดตรงนั้นเลยมันก็ไปได้ของมันนะ
ง่ายไหม เออ
ครับ ผมเอาล้อลงวิ่งอย่างนี้
นี่แต่วิ่งประจำนี่แจ๋วเลยเนาะ
หน้างานกับเขาเทง่ายเลยครับ
เออ
เทมันถอยมันก็ถอยเทสามขา
สามขายังไง
แต่ไมโคร200รับ
ครับซานี่อย่างเงี้ย
200อยู่พื้นเสมอไหม
ลงนี้เลยนะ
อยู่ข้างล่างเรา
ลงนี้เลยนะ
ครับ
อู้
อู้
อู้ เพราะ ทำไมเองไม่ลงทางนั้นเหรอ
ลงได้เหรอ
ฮะ
ลงได้เหรอวะ
ลงได้
โอ้โห
ลงจนสามเที่ยวเที่ยวนี้เลย
โอ
เออ้
โอ้ไม่มาขับด้วยแล้วน่ากลัวมากเลยอ่ะ อยู่บ้านดีกว่า
ไหลออกหมดเที่ยว เต็มกระบะ
ติดเต็มบาทเลย
ข้างซ้าย
เอาแล้วเตไม่ได้ราดน้ำมันเครื่องบ่
ราดยังไงมีดินดานบ้านเราเนาะ
ฮะ
โล โล ฮะ ฐานเขามาเอาเลย
ดิน
เขาตัด5 โมง
ดินจากบ้านเรานะติด
ถึงไหนแล้วจ้ะครับ ถึงไหนแล้วจ้ะ เดินไปเอาดินเลย ไม่ต้องบอกทะเบียนหรอกเสมียนจำได้แล้วเสมียนจำเราได้แล้ว
เสมียนสวยไหม
ใช้ได้
เฮ้ย กลัวเขาขับไมโครหรือเปล่ากลัวเองเหรอ
อันนี้คือวนด้วยป่ะ
ครับ
อันนี้คือเขาเอาดินนี้ก่อนใช่ไหมป๊อก
ครับเปิดเป็นชั้นเป็นชั้น
อันนี้ครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ว่ามาดูบ่อแถวกรุงเทพ แต่ไม่รู้ครั้งที่800 ล้านของพี่วุฒิแล้วมั้งครับ
นี่แหละในมุมนี้ก่อน
จอดก่อนครับ เพราะเราก็แซงเขาไม่ได้อยู่ดีครับอันนี้เราต้องไปใส่ข้างหน้าใช่ไหม
ไหน
แล้วให้เตะใส่ข้างหลังใช่ไหม
ใส่ตรงนี้ก็ได้คันนั้นมันไม่ตักแล้วดูอ่ะ
ใส่แป๊บเดียวป่ะ
แป๊บเดียว
ใส่กี่ตัก
ของผมน่าจะประมาณ 16 17 18ขนาดนั้นดินเบาดิ
มันกี่ตักเนี่ย โอ้ดินเลนด้วยนี่เนาะ เนี่ย
แต่บ้านเรา18 19 ตักมันคูณนะ
ดินดำเลนเนี่ย
ไป
รับสักดินเลย
ขับไปใส่ดินเด้อพี่วุฒิ โอ้ย นี่นะครับเจ้าซานี่ SY 215C น้องเองเทไหนอะ
ที่กีฬา
เขาเก็บงานงี้บอก ก็เลยไม่ให้พวกเองไป
รถเป็นครับ รถเสียต้น
รถเสียต้นทั้งหมดเลย
ที่ลานไปตรงนี้เองเลี้ยวขวาตรง ไปต้องเล่นเต็ม
ที่จอดรถนะ แต่เดี๋ยวพวกเสียต้นก็มาวิ่งนี่ใช่ไหม นี่ครับ ฮะ เองต้องอุดเลยเนาะ พวกน้องเองเลิกวิ่งแล้วนะ หยุดแล้วนะ หยุดแล้วบ่ อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูอย่างเท่รถ
เต็มแล้วครับ ไป โอ้ คันต่อไปครับ เจ้า S700 เจ้าหัวยุ่นของผม นี่ครับ รู้สึกว่าวันนี้วิ่ง 11 โมงนะครับ เป็นเที่ยวที่ 3 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเขาใส่กี่ตักครับ 1นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดินหน้าไปหน่อยครับ นึกว่าจะไม่ให้เราถ่าย อ่ะ 2ไม่มี พี่วุฒิขอพี่วุฒิ3ครับ โอ้ 4โอ้โห4แล้วครับลูกพี่ 5ครับ โอ้โหดูครับโอ้โห นู่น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  โอ้6ครับ 7ครับ ช่วยกันนับนะครับ 8 9เฮ้ยรีตก เอาถือก่อนถือก่อน9แล้วยังเนี่ยจำไม่ได้เนี่ย10ไม่ใช่กระป๋องนั้นบอกเขาให้หยอดป๊อก แล้วเอ็งเอาไปให้เขาทำไมจ๊ะ11
ดูไหวไหมในคันนี้นะ
อันนี้เขาไม่ตักป่ะ12ให้คันนั้นอยู่นั่นเหรอ ไม่ต้องคลุมป่ะ
แต่กลัวเทศกิจวิ่งเส้น เทศกิจมาก็เรียบร้อยเลย ภาวนาแต่ตูเดียวระเบิดขนาดเลย
ให้น้องเองทำให้ไม่ได้ป่ะ
มันต้องไปซื้อที่ล็อกคู่ละ700
อืม
แค่เนียนคราวเดียวนะ วิ่งเทรนเดียวกัน
มี2 คันใช่ไหม
กูจะรุดกินน้ำ
โอ้ เต็มแล้วครับผม ไม่รู้15หรือกี่ตักเดี๋ยวได้ไปกับเตะก็ได้ เอ้า โอ้ ไปครับ โอ้ยลื่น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  อุ้ยอุ้ย อู้หนืดครับหนืดครับ อู้ สบายครับสบายเลย คันนี้ก็ 23C ครับ380แรงม้า เพลาเดียวยกล้อใช่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ